สวัสดีเจ้า อยู่กับช่องอยู่กับสวน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักต้นบะแคว้ง ต้นบะแคว้งคือ ต้นมะเขือพวงนะเจ้า ดอกจะเป็นแบบนี้ จะเป็นพวงพวงแบบนี้ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูจากหน่วยบักแคว้ง บักแคว้งแบบนี้ เราไปดูกันเลยเจ้าว่าจะทำเมนูอะหยังได้พ่อง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูเมนูตำบักแคว้ง ก่อนอื่นต้องไซก่อน ไซบักแคว้งให้แล้ว เราใส่พริกแด้ พริกหนุ่ม พริกหนุ่มยาวเราต้องซอยให้สั้นก่อน และหอมแดง หอมแดงใส่แล้วจะหวาน ตั้งหม้อ ตั้งหม้อขาง ใส่น้ำมัน น้ำมันที่เราใช้เป็นน้ำมันหมู น้ำมันพืชมันแปงนะเจ้า กินน้ำมันหมูแตน เอามาทอด ลงกระทะทอด เราคั่วจนสุกเหลืองเลย แบบนี้ หอมแดง พริก แล้วก็มะแขว้งสุก ตักออก ตักออกมาพักไว้ เสร็จแล้วเราไปตำหอมเตียม ตำนักๆหน่อย ตำเยอะๆเลย ตำให้เหลก แล้วก็ตักออกเสร็จแล้วเรามาตำบักแคว้ง แต่ว่าเราจะตำพริกกับหอมแดงก่อน เพราะว่าพริกกับหอมแดงมันนานเหลก เราจะตำก่อนให้มันเหลก แล้วก็ต่อด้วยมะแขว้ง ตำบะแคว้งแล้วแต่จะชอบเลย จะตำหื้อเหลกหรือว่าตำปูนตำเพ ได้ต๋ามสบายเลย ตักออกมาพักไว้ แล้วเราก็ไปเตรียมปลาฮ้า อันนี้ปลาฮ้าดิบ เราก็อ่องน้ำฮ้า โดยเอาน้ำฮ้อนเข้าลวก แล้วก็กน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  เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งหม้อขาง เจียวหอม เจียวหอมเตียม เจียวจนหอม แล้วเราก็ตักออกประมาณกึ่งหนึ่ง ตักออกบางส่วน ส่วนที่เหลือ เราก็เอามาโค้กับบักแคว้งที่เราตำไว้ ต่อด้วยน้ำฮ้าที่เราอ่องไว้ เราจะเอาก้าน้ำ ก้างกับกระดูก ระวังอย่าให้ตกใส่ กำนี้ก็ปรุงตามใจชอบเลย ปรุงเครื่องปรุงตามใจชอบเลย เรียบร้อย ตักออกมา เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมคั่วที่เราตักออกตะกี้ เป็นอันว่าเสร็จ แล้วเราก็ไปเตรียมข้าวอุ่นๆฮ้อนๆมากินกับได้เลย บ่ได้ลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาตัวนะเจ้า สวัสดีเจ้า